ค่ะก็มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนั้นนะคะเนาะสวนเงาะต้นปลูกพริกด้วยพริกปี จ้ะ นี่นี่ลูกเงาะ ตรงนี้ดกมากเลยค่ะทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ ของรอบเลยนะคะปีที่แล้ว มันจะมีสองชุดเนาะ นะคะก็จะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันกำลังเป็นเนาะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ดอกดกมากเลยสวนเงาะของเราค่ะมีเงาะอยู่สองต้นนะคะ สองต้นนี่กับโอ้ยหน่วยดกจ้าพี่น้องปีไก่นี่เป็นหน่วยให้กินสองรอบพุ่นเด้ค่ะ แล้วก็ข้างบนด้วยเนาะตรงโน้นค่ะ อีกหนึ่งช่อนะคะ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิงต้นเงาะนะคะจ้ากำลังออกใหม่เนาะค่ะ กำลังออกใหม่จ้าแต่ว่ามีแมงมากัดกินเนาะเนาะค่ะไม่ได้ฉีด พ่นยาให้กินสองรอบเลย รอบแรกก็เป็นลูกให้กิน รอบสองก็เป็นลูกให้กินอีกจ้า เป็นลูกให้กินสองจ้ากำลังออกใหม่เนาะค่ะ กำลังออกใหม่จ้าแต่ว่ามีแมงมากัดกินเนาะเนาะค่ะไม่ได้ฉีด พ่นยานี้จะเป็นรอบแรกเนาะรอบแรกมันสุกสุกไปแล้วมันจะเป็นอีกนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะปีปีที่แล้วได้กินสองรอบนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะสองต้นก็พอกินอยู่นะอยู่ค่ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ปีที่แล้วเป็นต้นนี้ด้วย ต้นนี้รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วเนาะต้นนี้เนาะ ค่ะก็มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนั้นนะคะเนาะส่วนเงาะต้นนี้ก็ดอกดกมากเหมือนกันแต่ว่าไม่จับลูกเลยค่ะ เป็นเงาะตัวผู้ไหมเนาะเนาะค่ะเนาะนะคะต้นนี้จะไม่จับลูกแต่ต้นนี้จับลูกดกมาก ค่ะก็มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนั้นนะคะเนาะส่วนเงาะต้น ค่ะก็มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนั้นนะคะเนาะส่วนเงาะต้นไหมคะ เห็นไหมคะมันกำลังเป็นเนาะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ดอกดกมากเลย สวัสดีจ้าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ไร่ทุเรียนเหมือนเดิมค่ะมาชมดอกทุเรียนนะคะ ต้นนี้กำลังจอออกค่ะพี่น้องแล้วก็ต้นนี้ก็จับลูกดกมาก ลูกก็จะใหญ่แล้วค่ะ นี่เลยจ้า สองต้นมีสองต้นก็พอกินอยู่นะอยู่ค่ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ปีที่แล้วไปค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจ้า พาชมบรรยากาศอยู่สวนทุเรียนต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้เนาะค่ะ จะโตแล้วใหญ่แล้วพาเดินชมเงาะเลยค่ะวันนี้นะคะ ชมลูกเงาะกันให้กินสองรอบเลย รอบแรกก็เป็นลูกให้กิน รอบสองก็เป็นลูกให้กินอีกจ้า เป็นลูกให้กินสองนี้จะเป็นรอบแรกเนาะรอบแรกมันสุกสุกไปแล้วมันจะเป็นอีกนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะปีปีที่แล้วได้กินสองรอบนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ค่ะก็มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนั้นนะคะเนาะส่วนเงาะต้นกำจัดแมลงเนาะเนาะค่ะ จะได้กินไหมเนาะเนาะค่ะ ช่อนี้ก็กำลังออกใหม่จ้า นะคะต้นต้นนั้นเป็นต้นลำไยนะคะลำไย ลำไยจ้า ลูกต้นนี้ด้วย ต้นนี้รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วเนาะต้นนี้เนาะ สองรอบเลยนะคะปีที่แล้ว มันจะมีสองชุดเนาะ นะคะก็จะกำลังเป็นตอนนี้ก็มารดน้ำนะคะ มารดน้ำค่ะอีกสักพักก็จะไป เอาลำมันเนาะเนาะค่ะที่ตัดไว้เมื่อวานจ้ะแล้วก็ต้นนี้ก็จับลูกดกมาก ลูกก็จะใหญ่แล้วค่ะ นี่เลยจ้า สองต้นมีนะคะต้นต้นนั้นเป็นต้นลำไยนะคะลำไย ลำไยจ้า ลูกจ้ากำลังออกใหม่เนาะค่ะ กำลังออกใหม่จ้าแต่ว่ามีแมงมากัดกินเนาะเนาะค่ะไม่ได้ฉีด พ่นยาต้นนี้ด้วย ต้นนี้รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วเนาะต้นนี้เนาะ กำลังเป็นตอนนี้ก็มารดน้ำนะคะ มารดน้ำค่ะอีกสักพักก็จะไป เอาลำมันเนาะเนาะค่ะที่ตัดไว้เมื่อวานจ้ะนะคะต้นต้นนั้นเป็นต้นลำไยนะคะลำไย ลำไยจ้า ลูกของรอบเลยนะคะปีที่แล้ว มันจะมีสองชุดเนาะ นะคะก็จะสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ไร่ทุเรียนเหมือนเดิมค่ะมาชมดอกทุเรียนนะคะ ต้นนี้กำลังจอออกค่ะพี่น้องสองต้นก็พอกินอยู่นะอยู่ค่ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ปีที่แล้วนี้ก็ดอกดกมากเหมือนกันแต่ว่าไม่จับลูกเลยค่ะ เป็นเงาะตัวผู้ไม่เนาะเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะต้นนี้จะไม่จับลูก แต่ต้นนี้จับลูกดกมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันกำลังเป็นเนาะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ดอกดกมากเลยจ้ากำลังออกใหม่เนาะค่ะ กำลังออกใหม่จ้าแต่ว่ามีแมงมากัดกินเนาะเนาะค่ะไม่ได้ฉีด พ่นยานะคะต้นต้นนั้นเป็นต้นลำไยนะคะลำไย ลำไยจ้า ลูกสองรอบเลยนะคะปีที่แล้ว มันจะมีสองชุดเนาะ นะคะก็จะให้กินสองรอบเลย รอบแรกก็เป็นลูกให้กิน รอบสองก็เป็นลูกให้กินอีกจ้า เป็นลูกให้กินสองแล้วก็ต้นนี้ก็จับลูกดกมาก ลูกก็จะใหญ่แล้วค่ะ นี่เลยจ้า สองต้นมีกำลังเป็นตอนนี้ก็มารดน้ำนะคะ มารดน้ำค่ะอีกสักพักก็จะไป เอาลำมันเนาะเนาะค่ะที่ตัดไว้เมื่อวานจ้ะค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจ้า พาชมบรรยากาศอยู่สวนทุเรียนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า สองต้นก็พอกินอยู่นะอยู่ค่ะ พอบ่ได้สื่อเพลินเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ปีที่แล้วไปสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ไร่ทุเรียนเหมือนเดิมค่ะมาชมดอกทุเรียนนะคะ ต้นนี้กำลังจอออกค่ะพี่น้องค่ะมีเงาะอยู่สองต้นนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะทุกคนจ้า แล้วก็ข้างบนด้วยเนาะตรงโน้นค่ะ อีกหนึ่งช่อเนาะค่ะ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิงต้นเงาะนะคะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า แล้วก็ต้นนี้ก็จับลูกดกมาก ลูกก็จะใหญ่แล้วค่ะ นี่เลยจ้า สองต้นมีจ้ากำลังออกใหม่เนาะค่ะ กำลังออกใหม่จ้าแต่ว่ามีแมงมากัดกินเนาะเนาะค่ะไม่ได้ฉีด พ่นยานี้ก็ดอกดกมากเหมือนกันแต่ว่าไม่จับลูกเลยค่ะ เป็นเงาะตัวผู้ไหมเนาะเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะต้นนี้จะไม่จับลูกแต่ต้นนี้จับลูกดกมากค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจ้า พาชมบรรยากาศอยู่สวนทุเรียนปลูกพริกด้วยพริกปี จ้า นี่นี่ลูกเงาะ ตรงนี้ดกมากเลยค่ะทุกคนจ้า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันกำลังเป็นเนาะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ดอกดกมากเลย เห็นไหมคะทุกคน ลูกกำลังออกค่ะ ต้นนี้ด้วย ต้นนี้รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วเนาะต้นนี้เนาะ นี้ก็ดอกดกมากเหมือนกันแต่ว่าไม่จับลูกเลยค่ะ เป็นเงาะตัวผู้ไหมเนาะเนาะค่ะเนาะนะคะต้นนี้จะไม่จับลูก แต่ต้นนี้จับลูกดกมาก ค่ะ ก็มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนั้นนะคะเนาะส่วนเงาะต้นมีเงาะอยู่สองต้นนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะทุกคนจ้าเห็นค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจ้า พาชมบรรยากาศอยู่สวนทุเรียนสองรอบเลยนะคะ ปีที่แล้ว มันจะมีสองชุดเนาะ นะคะก็จะลังเป็นตอนนี้ก็มารดน้ำนะคะ มารดน้ำค่ะ อีกสักพักก็จะไป เอาลำมันเนาะเนาะค่ะ ที่ตัดไว้เมื่อวานจ้ะสองรอบเลยนะคะ ปีที่แล้ว มันจะมีสองชุดเนาะ นะคะก็จะ ป๊าดพี่น้องพี่น้องพี่น้องดกมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้จนจบเป็นให้กินสองรอบเลย